ช้างเผือก โอ้ เทวดา โอ้มาแล้ว ช้างมาแล้วช้าง โอ้โห ไปปิ้ง ปิ้งให้พ่ออุ้มอย่างเดียวเลยปิ้งให้พ่ออุ้มอย่างเดียวเลยปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้งให้พ่ออุ้มอย่างเดียวเลย อืม ปีหกห้านะครับในปีหกห้า ปีกาปีหกห้า อืม ช้างตัวใหญ่ ใหญ่มาก โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก อืม ใหญ่มากครับโอ้โห ลิงไซส์ลิงไซส์ โอ้โหใหญ่มากเลยช้างตัวนี้ โอ้โหช้าง ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โหช้าง ตัวใหญ่มากโอ้โห โอ้โห ใหญ่มากใหญ่มาก โอ้โห